สวัสดีครับวันนี้ผมจะทำจับฉ่ายเจนะครับโดยที่นำผักต่างๆเช่น ผักกวางตุ้งผักกาดกะหล่ำปลีนะครับ ผักไชซิม นะครับแล้วก็เห็ดหอมส่วนเนื้อสัตว์ผมไม่ใช้ผมใช้ เต้าหู้ก่อนนะครับเต้าหู้ทอดพอให้หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแล้วก็ทอดนะครับ วันนี้ผมกระทะใหญ่ไม่มีนะครับกระทะเล็กเลยต้องผัดผักทีละครั้งทีละครั้งก่อนนะครับตอนที่ทำจับฉ่ายนะครับเดี๋ยวท่านทำตามวิธีการนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งกระทะนะครับที่ผมผัดใบ ผักกาดกวางตุ้งนะครับเห็ดหอมแล้วก็หัวไชเท้ารวมก่อนครับตอนนี้มันกระทะมันไม่พอนะครับเลยต้องผัดแบบนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่ผมผัดผักทั้งหมดนะครับทีละอย่างละอย่างจนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาใส่หม้อนะครับใส่หม้อแล้วก็เติมน้ำไปก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆครับตอนนี้ผมก็จะใส่นะครับ นี่ครับเต้าหู้ทอดเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับไปลงไปจากนั้นจะปรุงรสด้วย น้ำซีอิ๊วขาวนะครับส่วนอื่นๆไม่มีเลยครับผมจะใช้ซีอิ๊วขาวผงชูรสไม่ใส่นะครับฉะนั้นอาหารของผมจะเป็นอาหารที่ ปลอดจากสารชูรสแล้วก็สารปรุงแต่งต่างๆนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ ต้มนะครับต้มจับฉ่ายไปนะครับตอนนี้ก็รอว่าเดือดแล้วก็คนเรื่อยๆนะครับ จับฉ่ายจะให้อร่อยก็ต้องคนหลายๆวันนะครับจน ผักเปื่อยนะครับจึงอร่อยนะครับ รอไปหน่อยนะครับ